เอาตัวนี้ไปเสียเจ็บ
พี่น้องมื้อนี้สิพามาต้มยาแก้ปวดขาเนาะค่ะ มื้อวานไปหาหมออันสมุนไพรมาได้ยาแก้ปวดขามา อันนี้ก็ต้มแล้วนะคะต้มหม้อนึงต้มได้4รอบผู้ใดปวดขาสนใจก็นั่งเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่อธิบายให้ฟัง อันนี้ต้มหม้อนึงต้มได้4เที่ยบัดนี้เราก็มากรองเอาแต่น้ำมัน โอ้ยน้ำขุ่นคักขุ่นแน่ว่ะต้ม10กว่านาทีเองเด้อ ต้มแค่10กว่านาทีแต่ว่าน้ำขุ่นคัก ต้มใช้ได้4รอบน้ำหม้อนึงเอ้ยยาหม้อนึง
อันนี้
เพิ่นว่ายาดีดีดีนี่ เป็นยาสมุนไพรเนาะค่ะบ่มีสารปนเปื้อนจักอย่าง
เอา แก็บ
บ่มีสารปนเปื้อนเนาะค่ะมันเป็นอันนี้
เอาเด้อสาว สาว เอาเด้อมันเป็นยาต้มยาดีกว่าสิ
โอ้ย นี่แหละค่ะเป็นยาสมุนไพรยาเพิ่นอันจบแผนโบราณมาเนาะค่ะมันเป็นยาอย่างดียา อันไม้เฮานี่ล่ะเว้าง่ายๆ แต่ว่ากว่าสิได้เป็นยาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นหายากคักเด้กว่าสิได้ยา น้ำก็ข้นดีดีๆน้ำ สิลองเบิ่งเนาะค่ะกินมันสิถูกบ่ถูกโรคถูกภัยบ่ นี่ล่ะผู้ใดก็ว่าถูกผู้ใดก็ว่าถูกก็เลยไปหานำเพิ่นอยู่ต่างจังหวัดพี่น้องเอ้ย300 400โลก็เดินไป300โล400โลเดินไประยะทางไกลคัก นี่ลองเบิ่งนี่แหละ โอ้ยห่า เฮ็ดได้แล้วเราก็กากมันไปใส่ตู้เย็นไว้เราอย่าเพิ่งเอาถิ้ม นี่แหละเราก็สิเก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้แต่ต้มอีกรอบใหม่ บัดนี้เราก็สิอันนี้เอาผ้าขาวบางกรองเอาอย่างดี ขาวบางกรอง เอง บัดนี้เราก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ โอ้ มันได้หลายกว่า3ขวด เขาบอกว่าน้ำ3ลิตรบอกโอ้โห จักลิตรบอก ไปต้มแล้วให้น้ำได้ครึ่งนึง แหมกากมันแบบ กากมันพี่น้อง ค่ะ ยอดเลยข้นคัก บอกไว้บัดนี้ กรอกใส่ตู้เย็นไว้แต่กิน ใส่ไว้ตู้เย็นไว้แต่กิน โอ้บ่ได้กำหนดเลยพี่น้องเอ้ยต้มบ่ตามกำหนด เขาบอกว่าต้ม10กว่านาที เอ้ย แม่มึงแม่มึง เพราะว่าต้ม10กว่านาทีว่าซั่น ได้แล้ว1ขวดโอ้ยน้ำแดงงามค่ะ น้ำแดงงาม ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะมันสิถูกโรคถูกภัยบ่7บาทซา5บาทลือเขาเจ้าไปหาเลยไปหานำเพิ่น ก็เลยไปหานำเพิ่นมา ลองเบิ่งลองเบิ่ง ไปสักขวด 7 บาทซา 5 บาทลูก มื้อเว็นก็ซิมไปแล้วแก้วหนึ่ง แล้วหอมหอม ยาหอมดีคือหยัง แล้วก็มาหากินข้าว เฮ็ดให้กิน กินข้าวแล้วคือเก่า ได้แล้ว โอ้ย น้ำงามคักว่ะ เอา สิไปหาเก็บของ เอาฝาไป ยาอย่างงามเลย สียา ไป ขอบคุณหลายๆ นะคะ เข้ามารับชมนะ